กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ อี พี นี้เสาคัดมาการตะกะแตนกับเสาแหล่บรรณาอีแล้วนะซื้อได้ฮักก็ได้ตัวหนึ่งนะเขากามาฮอด
หาก็ได้ต้นหนึ่ง
มาเบิ่งหน่อยกันโอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วนะซื้อ นี่ตัวตะกะแตนเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งนำกันว่าเพื่อสิได้ลายได้น้อยมากันสามคนเนาะมื้อนี้
อ๋อสิไปเรียกเขาบ่
เลาะหาตะกะแตนกันเนาะ มาเบิ่งนำกันมื้อนี้สีมาหรือสีอะไรเนาะมื้อนี้ นี่สคัดมาพอแล้วเนาะกับตะกะแตนซ้อนกันเลย สองโตเนาะ นี่ นี่เนาะ อุปกรณ์เซอร์มื้อนี้กะกระตุกน้ำคือเก่าเนาะเซอร์ตัวตะกะแตน ช่วงนี้แม่นยังมีเป็นไข้เนาะ พู้นละช่วงหน้าเข้าสุกพู้นละสิเป็นไข้เต็มท้องเอาเลย จับเนาะ
เสืออะไร โดดลงลุม ไม่ทันซัน
อ่าฮะสิได้พอคออยู่บ่มื้อนี้
อะไรวะ ถือแก่นอยู่วะ
ยามมันหลายๆนะซ้ำสิจับ ตั๊กแตนหลายเนาะ นี่
เขาเอิ้นตั๊กแตนนั่นหรือว่า
เจ้าแลได้อีกแล้ว ไข่กะ ค่อนข้างมีแจ้งกันเลยเนาะโคมน้อยๆเนาะสกัดกะ นี่ตัวอ่อน นี่เนาะ มื้อนี้สาวคัดก็มาหาการแถวโซนอันหนองทรายพอเนาะ นี่เป็นป่าสาลีหรือว่าป่าเขาโพด มากันสามคนมื้อนี้อยู่คนละแจเลย พอแล้วตัวหนึ่งนี่นะ โอ้คือสิจับยาก นี่เนาะ นี่ ตั๊กแตน แมงอันนี้ก็กินได้เนาะ อุ้ย นี่โอ้
คุณนะ
ไปแล้ว มาลงพื้นแล้วแล้วโลดไม่เห็นถึงเฮากันอำลำกับหญ้า โอ้นี่สาวขัดมาพอแล้วนี่ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้นี่ ต้องใส่สกิล <laughs> การจับทีว่องไวเนาะจังสีได้นี่ ปึ๊บ ตัวน้อยๆ สาวขัดเห็นอีกแล้วเนาะนี่ ตั๊กแตนส่วนหลายมันสิอยู่ตามเบอร์มานัดมาแหน่นี่เลยเนาะ หรือว่าต้นสับปะรด นี่ ก็สิหากันไปเรื่อยๆเนาะ จน ดึกๆพุ่นละ ดึกๆแล้วก็มีเห็นเริ่มมีเห็นตั๊กแตนแล้วก็พากันกลับได้บาดนี้ เนาะ เจแหล่ก็อยู่ทางพูน หนึ่งเนาะ
บอลเฮาเคยไปจับนะ
อึ๊บ แมน มันมีลายโซนทางปาเซนะไปแล้วนี่นี่ อึ๊บ โอ้ คลิปนี้ก็สิไทยจับตั๊กแตนรัวๆเลยเนาะไม่ได้มาถ่ายเจ้าของเนื่องจากว่าหญ้าไอ้จับกล้องไม่มีคนจับกล้องให้ได้กะสิพาเบิ่งพาสม จับตั๊กแตนมื้อนี้เนาะ พากันย้ายโซนไปเลยๆเนาะ จับสะแหร่ มาเซอร์ เห็ดอะไร ปาดตาสะออนเห็ดบักไง
พี่ทางล่างคนพี่คัด
อะไรตะกะแตน
เฮ็ดเฮ็ด
ปาดนี่นะ ดอกบักไง นี่นะ บ้านสะคัดเอิญว่าเห็ดขี้ควายเนาะ พูนะ ปาด กินได้เนาะเห็ดอะไร แต่เขาเจ้าสิกินดอกน้อยๆกว่านี้ พูนะ
ทางล่างคน
ปาดโถ บักใหญ่ๆเลย
คัด คือเฮ็ดโปะข้างในนี่
ไม่ใช่
นี่ข้างใน
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือเห็ดโป้นี่ ปาดอยู่นี่แห่งลายโตเลยเนาะ นี่นี่คืออันบรรดาเจเจจับ เจแหล่ได้แล้วตัวหนึ่งเอาเจ จัดการ ลายโตเลยแต่ว่าอยู่สูงเนาะคุณ โอ้ คุณนะ
นั่นเลยแล้วแต่ว่าตัวสูงๆนะ
นี่ตัวหนึ่ง
ไปเลย
นี่นะนี่นี่
นี่นี่เสือไฟอันนี้นี่นี่ตัวนี้ นี่นี่นี่ เห็นปะ
ไปเลย
เสือไฟอันนี้จี้นี่นี่เออ เอาเลย เอ้ ตัวตัวใหญ่
นั่นไปสาม ได้ไปตีน
อ้าวเจ๊ นั่นดอก
มันหมักอยู่บนหกหกเนาะ
ได้ไปตีนมัน
ดีสองตัว
ถึงท่านนี้
เออเออเออไปไป
ถึงนะ
อย่างอีอย่างอีเอา
ไปเลย นั่น
เออเออ
ไปก่อนเนาะ
อะไรนี่
โอ้ยกอวายขันสีกำอย่างเฮงกะ
เอาเลยมันดับแล้วอันนี้นี่เห็นซะ
ได้ได้เห็น
จับเลย
อ้าเสือน้ำนะ นั่นนาโก้ย
ไม่ได้ซ้ำ
ตัวหนึ่ง
อืม
แต่เลยไล่ไล่สิมีหัวเอ้าบ่
ไปเบิด
นี่นี่นี่ เอาด้วยนี่
น้ำกับพอน้ำเนาะขันสีกำกะ ยันน้ำแทงมือ อึ๊บ
จับทางก้น
โอ้ยไป นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
นี่เนาะ
เอาเอา
มาเบิ่งเขาคัด จับตะกะแตนอุ้ย โอ้ยกำน้ำเบิดแหงไป
ได้บ่
ได้แต่โตเดียวเนาะนี่ นี่
จำน้ำมันแห้ง
ทางเฮอแต่เฮอไรเอ้ามือนี่
เออลืมเอาโซลาร์เซลล์นะมา
อืมปลากระตุกกระเฮ ปลาสองโตสามโตผู้เลย มันลีอยู่ไหน โอ้ไปไป ไป ไปแล้ว
ลักอะไรเฮ
เออ เบิ่งขาดสิได้บ่ตัวนี้อยู่ไหนอะไร นั่นไป แล้วเรียบร้อย นี่สขัดเห็นอีกแล้วตัวหนึ่งปึ๊บ นี่เนาะ มาหาตะกะแตนกลางคืนกะฮอน ทางฮอนทางยุงอัปเดตของเจแล่ได้ไล่บ่
เป็นอะไรนึง
นี่
แล้วหายังไม่ได้ก็เลย
เบิ่งเสาแหล่กระบุก็ไว้เนาะเพื่อสิได้แต่ละโตนี่ ได้แล้ว จับกล้อง ป้าสองโตเลี้ยงกันเลยได้นี่ นั่นไปแล้วโอ้นี่นี่ เนี่ยจะจับเนาะมันจับอยู่กอไว้เลยน้ำเนาะ น้ำไว้กับลายพุ่นนะไปเบิดเลย เห่าไหนเบิดเลย โอ้ ไปเบิดแล้ว เลยไม่ได้จักโต <laughs> ตักกะแตนบักลายๆหนึ่งแต่ว่าไม่ได้จักโตพุ่นนะ อยู่บักสูงๆหนึ่งเพื่อสิเอาได้ มันนี่เบิด อึ๊บโอ้ยได้เซย ยืดจนสุดแฮน นี่นะ โอ้เพื่อสิได้ตัวหนึ่งอยู่นี่รักอะไร อึ๊บ ได้อยู่นี่
มันจับทุกโก้ย
ไงดี ตัวนี้ได้ตัวน้อยได้เนาะขันจับตัวน้อยกับย่านตัวใหญ่ไปเดี๋ยวนี้สองตัวเนาะ
จับตัวใหญ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเอาตัวนี้ก่อนเนาะ โอ้ยไปแล้ว โอ้ยจับหยาเลย ขันมีไดก็ว่ายเนี่ยจับกำปั๊บโหลดเนาะ อันนี้ผัด น้ำว่ายนะคันสีกำกะ ยานมันบาดมือ นี่นี่ ตึ๊บนี่ ได้แท้แน่นอนเนาะ แต่ว่าเป็นตัวน้อยเนาะ
มาว่าสั้น
อืมอืม โอ้ยไปไป นี่ เอาบุเอาไปสาวแหล่บ้านนา เออ นี่นะ มีไปไหนก็ไว้ เว้ยบินเห็นถึง ตัวน้อย
เดี๋ยวได้นะตุยถึงนะ
อ๋อโถอยู่ปลายไว้พุ่นนะ มันจับดีๆ มันเตรียมสีดีนี่แล้ว ตีได้บ่ตัวเออน้ำไว้แทงข้างเดี๋ยว มันไปเลย อ่ะ เพื่อที่ได้กินตั๊กแตนทอดนี่เด้อ
ระวังน้ำเด้อ เป็นบ่
มันซื้อแล้วมันเป็นตัวหนอน ที่เรียกว่ามันบินอยู่สูง นะ อันนี้ก็ว่าอยู่แล้วมันคือรักใช่ปะ ไปสีเหลืองให้แล้ว ไปสีได้ ไปหมดเลย
กูมึงแหงรถ เยี่ยม
ตื่น ตื่นเลยเราสิจับได้ โอ้ย นี่ ก็คาดได้เลยตัวหนึ่ง อย่างอีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆไปทางเลยแล้วรีแล้ว น้ำไว้
เดี๋ยวนะนะเบอร์ตองฮะ
ก็คือ
ผู้ข้างผู้นู่นู่
แล่แล่นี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 ่จับจับ นี่นี่ เออ นี่โอ้ยจับตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปเนาะ อยู่ถึงปลายอันนี้พี่นะ โอ้โอ้ยสิจับนั่นเลยเด้น้ำกับน้ำเนาะ ไปแล้วไปได้แล้วตัวนี้ <laughs> อ้อมอีกเนาะอ้อมไปหาเบิ่งนั่นอีก พี่พี่พี่ วนไปเวียนมาอยู่มองเก้านี่แหละ นี่สักพักได้อยู่เนาะ นี่
โลไม่ได้ไหม
เราสิจับได้ ตัวนี้อยู่สูงขนาดสิได้อยู่บ่ตัวนี้ โอ้มีลืมเบิ่งสายต้องจับเบิ่งครัว นี่ <laughs> นี่เนาะได้เนาะตัวนี้ โอ้ฝนกระตกได้บาดนี่เงียบเงียบเงียบแล้วฝนก็ได้
นะคือบ่นะ
นี่
ตกคนนะ
อ่ะอ่ะจับ
คือบงเลยเนาะมันเป็นตัวอันกับกองเนาะ กินได้ นี่นะ ตัวอัน ปูนสแลจับเอาจับเอาเบิ่งนะ นี่
เบอร์มัน
โอ้ย นี่เนาะ
ข้าวก็ได้นี่แล้ว
นี่นี่นี่อึ๊บโอ้ <laughs> นี่เนาะตัวน้อยอืมนี่นี่ <laughs> ขันไม่ได้น้ำไว้แบบนี้นะจับง่ายอยู่เนาะนี่ซิมได้บ่นี่
ขัดตะควนเท่านั้นถ้ามันบินมาทางพี่คัด
ค่ะแต่มันสิบินไปหอดพุ่นอืมอึ๊บตัวน้อยเนาะอึ๊บตอนนี้ก็พากันอ้อเบอร์กันเพราะว่าดึกแล้วนะเพราะว่าดึกหลายกับตั๊กแตนก็มีเห็นเนาะก็เลยสิพากันกลับแล้วได้พอพอกินเนี่ยเนาะมีได้หลายโอ้ตัวนี้จับอยู่น้ำใบละจักสีเอาเนี่ยเลยยันน้ำใบปักมือเนี่ยโอ้ได้เซยตัวน้อยวันนี้ก็สิพากันกลับแล้วเนาะมาเบิ่งผลงานแต่ละคนได้หลายหรือน้อยของเจวันเนาะนี่อันนี้ของสคัดนี่ของสคัดเนาะ
ของสาวแลไหนก็โม
นี่ของสาวแหล่บ้านนาป้าโทไปกลับกันเลยแบบนี้
ไปไป
มาผลงานสาวแหล่เทเลยเทเลย
น้ำใส่ซ้ำนะโตได้
เสื้อน้ำฮอนมันสีอันนี้เนาะแบบโลอะนะ
ไม่ได้โลปิดเอา
จังกันอันนี้
คือว่าของคันบ่แม่นหัดใส่แอลข้างใน
ผลงานกำลังเอาออกแต่กระตุกเนาะ
สีทอด
นี่เนาะตั๊กแตนที่ได้มาแบ่งกันกินเนาะซซอแรกก็ทอดแล้วแหละของของเพิ่นก็ทอดกินอยู่หาเนาะสคัดก็มาซำนี้เนาะมาทอดเฮ้ยตากล้องกินมื้อนี้เคยกินแล้วบ่ทอดตั๊กแตน
เฮ้ยปีกายนี่ดิ
เออ
ใครบ่เคยเห็นอ่านเอ้ยใครบ่เห็นคลิป
ซอยกันนั่นเด็ดปีมันออกเนาะแล้วสคัดสิเอามาทอดมา
พี่ทันตัวแดงๆก็มีสองอันตาบอดแล้วอะแม่นนี่ละ
ไปดำนาตากแดดดีสคัดสิมาเอาปีมันอ้อเนาะแล้วก็สิเอาไปทอดเลย
เอาไว้ใส่
อืมตั๊กแตน ตากล้องก็อย่าไปหาอันตั๊กแตนนำสาวคัดเนาะแต่ว่า กลางคืนหั้นนะ นี่คือไปนำเนาะย่าเนาะป่ามันรกแล้วก็ย้าน ขี้เข็บแมงงอดย้านงูหลายอย่างเนาะ ตากล้องก็เลยไม่ได้ไปนำมีแต่ท่ากินเนาะ สบายเนาะ
<laughs> สบายอะเออบ่คัก
บ่คักอยากไปนำมันจั่งคัก
เออ
ไปหามันจั่งม่วนเนาะ
ไปจับกล้อง <laughs> มื้อหน้า
มื้อหน้าจั่งไปบ่
เออไปเลย ยังวะ
มื้อหน้าอ้ายบัดไปนำแล้วเจ้าก็ไป
ตันได้ น่าจะ
เจ้าบ่แพ้บ่กินตั๊กแตน
แผล
อ่ะแพ้คือกินจ้ะ
จ้ะแผลแบบตุ่มในหนึ่งคันในหนึ่ง
คันเป็นตุ่ม
โอ้ตัวนี้อิหยังวะ ปีกหอดบ่มี
เซาคัดล้างสองสามรอบเลยเนาะ ล้างแล้วก็โละน้ำร้อนพร้อม แล้วก็เอามาเด็ดปีแล้วก็สิเอาไปทอดเลยเด้
เดี๋ยวหมด
เบิดแล้วตี ได้
ตัวนี้
พอจานหนึ่งเนาะเอามาทอดกิน
ตัวนี้สี
เมื่อคืนนี่ก็ทอดเลยเนาะ ทอดอันกินสุมกับซาวแหล่เลยอยู่หานซาวแหล่เนาะอันนี้สาวคัดก็เอามา กะจานหนึ่งเนาะเอามาทอด เดี๋ยวตากล้อง ซิมเอาใส่
ชิมเลย
ไปเสียไปทอด <laughs> สิชิมตอนดิบเลยบ่
บ่บ่ นะจะว่าให้ตากล้องสิ
<laughs> ไป เดี๋ยวเอาไปทอดเนาะ เดี๋ยวสาวคัดสิมาทอดตักแตนเลยเนาะเสิร์ฟน้ำมันลงไป นี่นะ ตั๊กแตนมื้อนี้ก็ไม่ได้เสิร์ฟอัน เบอร์มะกรูดเนาะ เสิร์ฟแต่อันนี้ โฮสิงไข่ ตัวลงหม้อเลยเนาะ บางคนก็มีกินเนาะอันตั๊กแตนนี่บางคนก็แพ้หั้นนะ บางคนแพ้แล้วก็คันตามต้นโตเป็นตุ่มเป็นอะไรไปเนาะ ผู้มีแพ้ก็กินได้แซ่บนะ สาวคัดกะสิเซอร์คะนอลงไปเลยเนาะเพราะว่าหม้อนี่มันไม่ติดหม้อนะ เซอร์ซ้ำนี้พอเนาะเซอร์ลายอย่างเค็ม แล้วโขไปเรื่อยๆจนมันสุกไปเลย สาวคัดสิทอดจนมันกรอบๆไปเลยเนาะแล้วก็ตั้งสีอันนี้ เซอร์อีกนิดนึง อย่ามันจาง <laughs> เมื่อกี้อย่ามันเค็มเนาะ เซอร์ไม่ลาย อยู่หม้อนี่สาวคัดก็ต้มไก่อีแล้วเนาะ ต้มไก่น้ำมื้อนี้ มื้อนี้ก็เอ็ดต้มไก่น้ำปลาอีแล้วเนาะไปกินกับแจ่ว ทอดตั๊กแตนนำ สาวคัดหามาแต่เมื่อคืนนี้เนาะแต่ว่า ยังไม่ได้โค่เนาะตั๊กแตน โค่กินแต่ตอนนั้นหามาแล้วก็โค่กินเลยกินสุ่มกับ สุ่มเจแหล่เนาะหามาแล้วก็พากันกินและอันนี้สาวคัดก็เอามาเพราะกะเออแม่กินเนาะเอามาทอดอยู่เฮิน หากันมาเอ็ดตอนแรงเนาะเพราะว่าปะคือตั๊กแตนมัน มันคายมันอะไรออกเนาะ แล้วก็จังมาเอ็ดตอนแรงบัดเดียวนะทั้งปลาไว้ อันนี้มันไม่ได้ไหม้เยอะเนาะมันเป็นตั้งเป็นสีนี้นะเวลามาทอดมันสิเป็นสีน้ำตาลสีแดงๆค่ะนะ คันยามอันข้าวสุกมันสิเป็นไข่เป็นทองแซ่บแซ่บนะ ยามนี้บางโตกับเป็นไข่แล้วเนาะบางโตกับมีเป็นไข่อะนะ เดี๋ยวสักพักสิเบิ่งนะมันกรอบหรือยัง เอาพอกะกรอบๆแล้วก็พอนะ กำลังสิสุกได้ที่นะ เตรียมเสิร์ฟ ได้ที่แล้วพอนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะ ไม่ สุกได้ที่แล้วนะ ว้าว กรอบๆเลย ผักกะสิปะให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนแล้วจั่งสิเอามาเสิร์ฟจาน หน้าตา ทอดตั๊กแตนมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ โอ้ นี่ หน้าตาตั๊กแตนทอด เดี๋ยวไปกินกันกับตากล้องนะ นี่เนาะต้มไก่ทอด ต้มไก่ทอดตั๊กแตน นี่สะพัดไปกินกับข้าวก่อน กินข้าวกับร้านเนาะ กับอ้ายวันนี้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวดำเดียว ไปซื้อเหอะตะกล่องซิมตั๊กแตนกินก่อนเนาะ
แซ่บ
นี่หน้าตาตั๊กแตนก็สิ ประมาณนี้เนาะอ่ะซิมตะกล้อง ซิมเลย
เอาตัวใหญ่เลย
เอาตัวใดก็ได้
แม่เบิ่งดีๆบางเทื่อมันมีไข่ ตัวนี้บ่มี เบิ่งหาก่อน
บ่ค่อยมีไข่ดอกกินตัวน้อยๆก่อนติ
เออเออ
ซิมได้แล้วก็แล้วแล้วว่าแซ่บๆแล้วก็สิปิดคลิป
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
โอ้กรอบขนาดเนาะ
เบิ่งต่อ
โอ้ อ่ะ คลิปนี้กะสิ ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอขอบใจ เอฟ ซี เบอร์ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อไว้พอกัน อี พี หน้า
ขอบแซ่บเลยพี่น้อง